สวัสดีครับท่านผู้ชม
ดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้รายการข่าวเกษตรแนวใหม่กับปุ๋ยน้ำ sk999 นะครับเรายังอยู่กันที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ตรงนี้ เป็นจังหวัดอุตรดิตถ์อยู่อำเภออะไรนะ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมือง
อยู่อำเภอเมืองเนาะวันนี้ผม ซึ่ง เป็นทีมงานของบริษัท K Marketing World จำกัดนะครับลงพื้นที่ทำข่าวเกษตรแนวใหม่มาร่วมกับทางผู้จัดการจังหวัด อุตรดิตถ์นะครับเดี๋ยว เราให้รู้จักกับผู้จัดการจังหวัดอุตรดิตถ์อีกครั้งหนึ่งเริ่มจากพี่
สวัสดีค่ะภาวนาอ้นน่วมค่ะ
แล้วก็
ค่ะสวัสดีค่ะท่านชนกยี่อินค่ะ
ครับผมแล้วตรงนี้เป็นจุด
อันนี้จุด
บริการ
อำเภอ
บริการ
ครับผม
สวัสดีค่ะคำแก้วสุวิเศษค่ะ
ค่ะ
ครับผมเป็นจุดบริการนะครับแล้วก็ตรงนี้คือเกษตรกรผู้ใช้ปุ๋ยน้ำ SK999 แล้วมีอะไรดีๆที่จะมาพูดมาคุยมาเล่าสู่ท่านผู้ชมนะครับเป็นสิ่งที่ประทับใจมากๆวันนี้บอกว่าสุดยอดมากๆเลยทำไปด้วยวิจัยไปด้วยเป็น นักวิจัยลูกทุ่งจริงๆนะครับลุงแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับกับผมชื่อประเทืองพงษ์พิชิตครับ
ประเทืองพงพิชิต
ครับ
ตรงนี้ชื่อบ้านอะไรลุง
บ้านเกาะลำไยครับ
บ้านเกาะลำไย
หมู่ 7ครับ
หมู่ 7ตำบล
ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองครับ
บ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่ง ข้าวโพดตรงนี้เรียกว่าข้าวโพดหวาน
ข้าวโพดหวานครับ
ครับผมแล้วก็เป็นพันธุ์อะไรครับลุง
53ครับ
1,053ลุงทำข้าวโพดอย่างเงี้ยมากี่ปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปี ทำอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ครับผมแล้วก็เคยเจออย่างนี้ไหม
ก็ไม่เคยเจอครับ
ไม่เคยเจอ
ครับ
เพิ่งใช้ปุ๋ยน้ำ SK999 ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
ฉีดกี่หนนะลุง
2 หนครับ
เนี่ย2 หนนะ
ครับ
บอกให้ฉีดครั้งที่3ไม่กล้าฉีด
ไม่กล้าครับ
เพราะอะไรครับ
กลัวยอดบิดครับ เพราะมันงามเกินครับ
<laughs> มันงามเกินใช่ไหม
ครับ
คือเนี่ยนี่คือสิ่งที่ลุงประทับใจมากๆเลยนะครับบอกว่าไม่เคยเจออะไรที่มัน อัศจรรย์ขนาดนี้บอกว่ากลัวยอดบิดกลัวงามเกิน
ครับครับ
เรามีแต่กลัวไม่งามเนาะ
ครับ
แต่นี่กลัวงามเกิน
กลัวงามเกินครับ
ครับผม <laughs> ที่นี้กี่ไร่นะ
4 ไร่ครับ
4 ไร่ คำนวณในเรื่องของต้นทุนก่อนลุงคำนวณในเรื่องของต้นทุนก่อน
ครับ
ครั้งแรกลุงใช้ปุ๋ยอะไรรองพื้น
สูตร 15 ครับ
สูตร15รองพื้นกี่ลูกนะ
ครับ 1 ลูกครับต่อ 4 ไร่ครับ
1 ลูก ต่อ4 ไร่
ครับ
ครับผม1ลูกต่อ4 ไร่
ครับ
แล้วหลังจากนั้นใช้ปุ๋ยอะไรอีกไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ใช้ปุ๋ยน้ำ SK99 อย่างเดียว
ครับครับ
ถ้าก่อนหน้านั้นล่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ก่อนหน้านั้นเคยใช้ปุ๋ยอะไรรองพื้น
อ๋อ ยูเรียครับ
ใช้ยูเรีย
ครับ
แล้วก็มาใช้ปุ๋ยสูตรอีก
ครับ
สรุปแล้วว่ารอบนึงใช้ปุ๋ยเท่าไหร่
4 ลูกครับ
4 ลูก
ครับ
ทั้งหมดเลย
ครับ
ตลอดรอบนะ
ครับ
แค่4 ลูกนะ
ครับ
ครับผมแต่เที่ยวนี้ใช้ลูกเดียว
ใช้ลูกเดียวครับ
ต้นทุนหายไปเยอะเลยเนี่ย
ครับ
แสดงว่ารอบนี้เงินต้องเหลือเยอะ
เยอะครับ
เดี๋ยวผมมายืมลุงแล้วกัน
<laughs>
เดี๋ยวจะยอมขับรถจากกำแพงเพชรมายืมลุงที่อุตรดิตถ์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลุงเห็นอะไรจากปุ๋ยน้ำ SK999 ที่มาใช้กับตรงนี้
ก็มีคนแนะนำผมครับ
ใครแนะนำให้รู้จักครับ
หมอแก้วครับ
หมอแก้วคนไหนเอ่ย
นี่ครับ
โอ้
จุดบริการของเราเนี่ยค่ะ ที่นี่เขาจะเรียกว่าหมอไปซะแล้วค่ะ
อ๋อ กลายเป็นหมอข้าวโพดหรือไง
ครับ
ค่ะ
หมอข้าวโพดไปแล้ว
นะเป็นจุดบริการ
พอผมใช้ปุ๋ยตัวนี้ปั๊บผมก็วิจัยกับตัวผมเองครับนี่นะ
ครับผม
ผมไม่กล้าฉีดมากนะ
ฮะ
แต่วันได้22วันผมถึงจะเริ่มฉีด
22 วันฉีดดอกหนึ่งครั้ง
ครับ ทางหนึ่งครับแล้วผมจดวันที่เขาเลย
อ๋อครั้งแรกเนี่ยลุงข้าวโพดกี่วันที่ลุงมาฉีด
22ครั้งครับได้22วันครับ
ข้าวโพดได้22 วัน
เริ่มฉีดเลยครับ
ลุงก็มาฉีดปุ๊บแล้วหลังจากนั้นห่างกี่วันมาฉีดครั้งที่สอง
ครับ 10 วันครับ
อีก10 วันมาฉีดครั้งที่สองก็ฉีดแค่2
ครับ
ครั้งนั่นแหละ
ข้อ2ครั้งครับ
แล้วตอนนี้พอเขาบอกฉีดครั้งที่3ไม่กล้าเลย
ไม่กล้าครับมันเห็นใบลำกวนครับยอดบิด
<laughs> มันงามเกินซึ่งเราเปรียบเทียบได้นะครับตรงเนี้ย ลุงก็ใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมี SK999 แล้วก็ใช้ปุ๋ยสูตร15รองพื้นไว้1ลูก4ไร่เนี่ยนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ข้างๆกัน กล้องช่วยแผนนิดนึงนะครับนี่เดี๋ยวผมเดินตามผมมาเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่นะครับ นี่คือปุ๋ยข้าวโพดตรงนี้เนี่ย ใช้ปุ๋ยเคมี ใช้ทุกอย่างเห็นลุงบอกว่าเดี๋ยวจะถามลุงอีกทีนึงนะครับว่า เขาใช้กันขนาดไหนบอกว่าหลายหนแล้วนะครับแล้วก็พอมาเปรียบเทียบกับของลุงปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยซึ่งมันแตกต่างกันมากเลยเนี่ยนะครับเนี่ยในปุ๋ยเคมีเยอะแยะเลยนะครับต้นความสูงก็แตกต่างกันนะครับซึ่ง ลุงก็พูดให้ฟังอ่ะนะครับว่า ให้ทดลองมาใช้เขายังไม่เชื่อนะครับแต่รอบต่อไปน่าจะเชื่อแล้วมั้ง
ยังครับ สงสัยนะครับ
<laughs> แล้วโดยเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเราเดินผ่านตรงนี้ไปเนี่ยไม่ไกลนะครับอยู่คนละฟากกันเนาะลุงเนาะ
ครับครับครับ
อันนั้นยิ่งกว่านี้อีก
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีภาพนิ่งไปให้ดูนะครับเห็นทางผู้จัดการจังหวัดเขาไปถ่ายรูปแล้วเนาะ
ค่ะถ่ายมาแล้วค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะให้มีภาพนิ่งให้ดูเปรียบเทียบดูว่า เขาใช้ปุ๋ยเคมีกันมาทุกตัวทุกสูตรของเขานั่นแหละนะครับตามที่เขาทำกันมาแล้วพอมาเปรียบเทียบกับปุ๋ยน้ำ SK999 เราเนี่ยมันแตกต่างกันมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ลุงเกิดความประทับใจ
ครับ
แล้วถือว่าผมถือว่าลุงเป็นนักวิจัยลูกทุ่งเลย
ครับครับ
นะครับเป็นนักวิจัยชาวไร่
เพราะผมทำไปผมวิจัยของตัวผมเองเลยครับนี่นะ
ครับผม
วิจัยตัวเอง
คือก่อนแต่ จะฉีดแต่ละครั้งต้องมาพิจารณาจากต้นข้าวโพดเราก่อน
จริงจริงจริงครับจริง
นะครับพอเห็นว่างามเกินกลัวยอดจะบิดก็ไม่กล้าฉีดครั้งที่ 3 ครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราดูความประทับใจกันขนาดนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาถามผู้แนะนำก่อนแล้วกันนะครับหมอแก้วนี่แหละนะครับเป็น
<laughs> ไม่กล้าครับไม่กล้า
ค่ะ
แถวนี้เขาเรียกว่าหมอกันแล้วนะครับก็มีหมอฉีดยาหมอรักษาคนนี้เป็นหมอข้าวโพดไปแล้ว
หมอพืชเหรอ
หมอพืชนะเป็นผู้แนะนำซึ่งเป็นจุดบริการอยู่ที่นี่นะครับเป็นจุดบริการของบริษัทเคมาร์เก็ตติ้งที่นี่เป็นจุดบริการข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ
ลองพูดให้ฟังนิดนะครับพอเรามาแนะนำกับลุงเนี่ย พอลุงได้เกิดความประทับใจแล้วเรามีความรู้สึกอย่างไร
ก็รู้สึกว่าก็ภูมิใจที่แบบเขาจะได้ลดต้นทุนไงเราเอาตัวนี้มา
ครับ
แนะนำเสนอให้เขา
ครับ
เราก็ดีใจกับเขาด้วยที่เขาใช้แล้วเขาเห็นผล
แล้วในส่วนตัวของ เราเป็นผู้แนะนำเนี่ยได้ใช้ไหม
ใช้ค่ะ
ใช้เหมือนกันทีนี้
ค่ะ
ลดเยอะไหมครับต้นทุน
ก็เยอะเหมือนเขานี่แหละค่ะ
อ๋อก่อนที่เราจะรู้จักใครมาแนะนำเนี่ย
ก็พี่ภาวนา
พี่ภาวนาซึ่งเป็นผู้จัดการจะ
โทรไปค่ะ
อ๋อโทร พอเนี่ยคนที่มีบุญมักจะได้อย่างนี้แหละนะครับ
ค่ะ
พอเรามีอะไรก็เราจะส่งข่าวถึงกันนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีบุญนั้นแหละที่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยน้ำ SK99 ถ้าใครยัง ม่านบุญยังไม่บางเนี่ยนะครับม่านบุญยังมีบาปบังหนาๆอยู่ก็จะไม่ค่อยได้ใช้อย่างลุงเนี่ยเห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อย่างพี่ภาวนานะครับ
ครับครับ
มีความรู้สึกยังไงที่เห็นลุงดีใจผมตั้งแต่ลงรถมาผมเห็นลุงดีใจเนี่ยผมก็มีความภูมิใจพี่ภาวนามีความภูมิใจยังไงครับ
อือฮึภูมิใจกับลุงมากๆเลยลุงคือเราเห็นความภูมิใจของลุงอะ เห็นความชื่นใจที่เห็นว่า
ครับ
ข้าวโพดของแกเป็นอย่างเงี้ยนะแกภูมิใจที่จะนำเสนอว่าของลุงนะลุงแล้วใช้แล้วได้ผลดีอย่างนี้เลยนะหนูโอ้ลดต้นทุนขนาดนี้นะหนูเราภูมิใจมากๆใช่ค่ะ <laughs>
ครับ วันนี้ถ้าไม่มาไม่ได้เลยใช่ไหมถ้าไม่มาเคืองใช่ไหมเนี่ย <laughs> นะ
ชาวบ้านแถวนี้ก็เที่ยวมาดูของผมจริงนะแต่เขา
ครับแล้ว
อ่า
ก็ยังไม่ทันยังไม่เชื่อเท่าไหร่ไง
ไม่เชื่อเท่าไหร่
ยังไม่เชื่อเท่าไหร่ไง
แต่ก็แต่รู้ละว่าของเรานี่ดีแน่นอน
ดีแน่นอนครับ
คุยกันแล้วว่าแน่นอน
ครับครับ
แสดงว่าโอกาสหน้าลุงจะมีลูกค้าเยอะเลยสิ
เอ๊ะสงสัยนะครับสงสัย
<laughs> แล้ว ยังไงครับความภูมิใจ
ก็เมื่อกี้หนูแอบถามละ
ครับผม
พี่เขาส่งให้ไปดูแปลงนู้นค่ะแกบอกโอ้แปลงนู้นไม่น่าได้น่าดีเลย
<laughs> แต่เมื่อกี้เห็นบอกว่าเจ้าของแปลงนู้น เห็นข้าวโพดเรางาม ซื้อไปฉีดข้าวแล้ว
สั่งไปแล้ว
ฉีดซื้อไปเลยครับซื้อไปเลย
ฉีดข้าวแล้วเพราะฉะนั้นข้าวโพดก็จะฉีดก็ไม่ทันแล้วเนาะเพราะว่าเสียใจไปแล้วมันมาสายไป
ไม่ทันแล้วก็มันหมด มาสายไป
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไปฉีดข้าวรอบหน้านี่เขาน่าจะฉีดข้าวโพดเหมือนกัน
แน่นอนแน่นอนครับแน่นอน
นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ลุงมีความเชื่อมั่นว่าปุ๋ยน้ำ SK999 เราเนี่ย สามารถช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนได้มากมายขนาดไหนมีความเชื่อมั่นขนาดไหนครับ
เชื่อครับระหว่างของผมฉีดซื้อมาเนี่ยยังฉีดไม่หมดผมสั่งหมอแก้วอีกชุดนะครับ
ตอนนี้สั่งเพิ่มอีกอะ
ครับสั่งเพิ่มไปเพราะผมมั่นใจครับตัวนี้นะ
อีที่ซื้อไว้ยังไม่หมดเลย
ยังนะครับแต่มั่นใจไง
<laughs> อ๋อนี่ซื้อไว้ใช้รอบหน้า
ครับครับรอบหน้า
ที่ซื้อไว้นี่กลัวเดี๋ยวมันจะหมดหรือมันยังไง
กลัวชุดหลังๆมันจะไม่ดีเหมือนเดิมไง
อ๋อกลัว <laughs> แต่เรายืนยันนะครับยืนยันผมในฐานะที่เป็น
<laughs>
ผู้จัดการจังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็เดินทางมาช่วยทีมงานจังหวัดอุตรดิตถ์ถือว่าเป็นคนของบริษัท K Marketing World เนี่ยนะครับยืนยันได้เลยว่าทางบริษัทเราเนี่ยมีแต่จะใส่ความเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพอดีแล้วไม่ใช่ว่าเราจะลดคุณภาพลงเรากลับจะเพิ่มคุณภาพ ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ
เพราะผมเคยเจอมาครับของดีๆมันมาครั้งแรก
มาครั้งแรก
มาที่หลังที่หลังมันเลวเลยไง
มันมาหลอกเราอยู่เรื่อยเลยใช่ไหมเกษตรกรเนี่ยมักจะถูกหลอกอยู่เรื่อยครับแต่บริษัทเคไม่หลอกแน่นอนนะครับยืนยันได้ว่าไม่หลอกแน่นอนเพราะผมยังจะมาอุตรดิตถ์เดี๋ยวเผลอมาอยู่แถวนี้ให้ลุงหาที่อยู่ให้
ครับครับมันอย่างนี้ ครับครับครับ อ๋อ ครับครับได้เลยครับ
<laughs> นะครับ คุณผู้ชมครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราได้มาเจอเราได้มาเห็นนะครับว่าสิ่งที่เกษตรกรภูมิใจวันนี้ตั้งแต่ผมลงรถมาผมเดินคุยกับลุง ชื่อเล่นลุงอะไรลุงเบิ้มเนาะ
ลุงเบิ้มครับ
นะครับผมคุยกับลุงเบิ้มมาเนี่ยแล้วผมก็เดินดูข้าวโพดมาเรื่อยๆลุงเบิ้มเนี่ยมีความสุขในใจนะครับคุยกันแบบคนมีความสุขคนมีความสุขกับคนที่ไม่มีความสุขนะคุยกันเนี่ยเราจะรู้นะครับวันนี้ลุงเบิ้มบอกว่าที่แปลงนี้บางครั้งถึง10,000 บาทนะครับในการลงทุนใช้ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับอันนี้ยังไม่ได้บวกค่าพันธุ์ข้าวโพดค่ารถไถค่าแรงเฉพาะปุ๋ยอย่างเดียวเนี่ยรอบนึงบางครั้ง10,000 กว่าบาทบางครั้ง 9,000 กว่าบาทแต่เที่ยวเนี้ย ลุงคำนวณไว้เท่าไหร่นะ
2,200ครับ
2,200 นี่คือมันแตกต่างมากนะครับแล้วก็ลุงมีความภูมิใจเพราะนั้นรอบเนี้ย น่าจะเหลือใส่กระเป๋าไว้เยอะ
น่ากลัวนะครับ เหลือก็เหรียญบาทครับ
แต่ก่อนนี้เหลือแต่เหรียญบาทใช่ไหมแต่น่าเที่ยวนี้น่าจะเหลือแบงค์พันในกระเป๋า
ครับครับ
ครับผมนี่คือสิ่งที่เรา มา นำเสนอจากใจของเกษตรกรนะครับวันนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผม ในฐานะที่เป็นทีมงาน นะครับเข้ามาทำงานกันอยู่ที่นี่ลงพื้นที่แล้วก็นำเสนอสิ่งดีๆให้กับเกษตรกรให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับวันนี้ สนใจในเรื่องของสินค้านะครับในเขตจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ชมอยู่นะครับ เบอร์ของผู้จัดการจังหวัดนะครับคุณภาวนาแล้วก็พี่อะไรนะ
ทันชนกยี่อินค่ะ
คุณทันชนกนะครับก็จะมีวิ่งอยู่นะครับให้เห็นอยู่หน้าจอเพราะฉะนั้นวันนี้ติดต่อเข้ามานะครับคนจังหวัดอุตรดิตถ์ติดต่อเข้ามาที่นี่นะครับแล้วก็ โอกาสหน้าเราจะกลับมานำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับหากมีเคสดีๆเราจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับวันนี้ไม่ต้องมัวรอตัดสินใจครับตัดสินใจได้เลยว่าวันนี้ใช้ปุ๋ยน้ำ SK999 เพื่อลดต้นทุนให้ผลผลิตของเราเนี่ยนะครับนอกจากลดต้นทุนแล้วเนี่ยผลผลิตยังเพิ่มและมีคุณภาพเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งดีๆที่เรานำเสนอวันนี้เราต้องขอบคุณทางคุณลุงเบิ้มเจ้าของที่นะครับแล้วก็
ครับ ครับครับ
มีความภูมิใจว่าไม่มีอะไรที่จะเจออย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณทางพี่ภาวนาขอบคุณทางหมอแก้วนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่
ครับ
ธัญชนกนะครับที่นำสิ่งดีๆเสนอกับท่านผู้ชมวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เยี่ยม